นี่นั่นดิหน่วยก็เจ็บตาแผ่นนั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 ่นน่ะ
มาเก็บบักแตงค่ะ มาเก็บแตงจ้ะเอ้ยเดียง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 นี่เก็บแตงพี่น้อง
โอ้เฉียงเฉียว
เออ
หน่วยนี่แม่มันจะมันมาตื่นดอกว่ามันอยู่ใน
แตงค่ะเก็บแตงนะพี่น้อง แตงกับน้ำไหลเนาะ พี่น้อง พ่อแบนเขาใส่ถุงมือเก็บยังมาเศร้าเนาะ ไปแย่หน่อย
พ่นหน่วยโอนต้นนี่พุ่นน่ะ
ไปแย่หน่อยผ้าแย่น รออันนี้หลายแย่กับ ขาจังเว้ยเรา ป่วยเลย <laughs> บ่มีแห้งเลยแย่
มีของนอกหลายหน่วยอยู่
กินกัน
บ่ว่างก็เก็บจนเนี่ยนั่นน่ะเก็บเอานั่นน่ะ
เดี๋ยว
มือสับกับโพโวเพเวขึ้นปลูกซ้ำนี่ก็กินโอ้ย คุ้มไปดิ นั่นน่ะโอ้ มันบังมันบังเลยแย่เก็บเอา
เห็นอยู่
ทำไมกันไง
มันน้อยอยู่อ่ะ
มาอยู่นะข้างหลัง ทำเนี่ยแซ่บ
มันน้อยอยู่มันอ่อน
หวาน หวาน หวานอะไรเลยเนี่ย มันเกี่ยวกับปรุงยาสดๆไง จะได้ก็นั่นเด้นั่นก็ไอ้
ก็หาหน่วยป่ะ
ไม่ของเราอยู่
เดี๋ยว
ไป
เก็บกันงอกพี่น้อง หุ่งกำลังจะได้กิน โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่เออ
มันดอกกำลังออก
หวัดดีค่ะ เก็บแตงกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว
เหยียบอย่างบ่มีแนวเหยียบบน
เอ้า ฮะ
พริกเตีย
ไหนพี่ก็แบบเกลือเทศเด้อก็แบบเกลือเด้อ
นี่ เก็บแตงพี่น้อง เก็บแตงจ้า สาวสวนแตง
อย่าตะไคร้
เอา จังไดสะดะ
หมดอยู่ดอก ก็บ่เป็นแต่ได้กินแล้วให้
หาขวดเสียน
คนจ้างหรือคนงานกำลังจะไปใส่เหมือนให้คนงานมาสันคน พี่มันแตกกะยานต้นน้ำสิปักมันสั่งว่าตอดคอทำบุ ค่าหัวมันนี่
โอ้ยกูสิเฮ็ดจังไดเนาะ
พี่พะนะพี่น้องพี่น้องเบิ่งพี่แตกไงยานต้นน้ำปักพี่น้อง เขาก็จังเสียเปิดถึงมันเป็นหยังวะเนี่ย
แม่งติ
เงือดไหล เฮ้ยพี่ก็ยานน้ำมันเจ็บบอกแล้วให้มันเก็บแต่จะเศร้าตะเศร้า สวยมากมันก็หมดตะพี่น้อง พี่ก็อยากจะบักแกงเก็บไป เก็บที่นี่เขาเห็นแล้วอันตัวเต็มแล้วมันนี่เขาไปเก็บขึ้นไป เก็บไปผัดเนี่ยก็หอดจานแบบนี้นึงก็จานเก็บได้ได้ไหม ฮะ
ก่อนกันแล้วกินแล้วก่อนจานเนาะ
ผัดใส่อันหมูนั่นแหล้ว
เอา
เดี๋ยวเอามาเต็มรวดมื้อเช้ากับคู่ไปเวทมั่วยังเห็นไงเห็นมื้อเช้า
เลย
เออเก็บ นี่ก็หมอง กินปุ๊บขับแต่ว่าได้มันก็เบื่อกันนี่คือคนพี่น้องเลย พูดน้อยนึงอ่ะนะเก็บเอาทำไมน่ะนะ
เนาะ
เออแต่ว่าเห็นเอาจกลงไปเบิ่งดูเถอะโอ้ยปักมือซะเนาะ น้ำเหรอนะ เอาไว้เห็นอ่ะนะ โอ้ยจนเผาเลี้ยง คนเผามันก้นปวดขากันเนาะ มันเป็นแฟนกัน เออบังว่าพี่น้องขนาดเก็บคู่มือเอาจกเอาทำไมน่ะนะ
บ่เห็นเนาะหาขวคนเอ้ยจังว่าบ่เห็น
นั่นน่ะ บ่อ้วนคือคนเก็บแต่ที่เนี่ยอุ้งปุ้ง
เอาไปหยังอ๋อง
ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกมือหาว
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
เอาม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 า
ได้อยู่เด้อจ้ะ เพื่อนได้อยู่เด้อ เนาะ นั่น ได้อยู่ ออกมาความดันออกรถพี่น้องเอ้ย อาการของนางนี่มีแต่ความดัน
อันนี้อ่ะ อันนี้นี่ยิง
ร้อน อากาศร้อนมาก ไม่ร้อนปานกลางนะคะร้อนมากๆเลยเนาะ อากาศร้อนมากๆเลย อากาศก็ร้อนมากๆเก็บแตงไปกินจ้า เก็บแตงค่ะขอบคุณทุกการรับชมการเก็บแตงนะคะ สวนแตง